เตรียมเปิดตัว Black Shark 5 เร็วๆนี้ ใช้ชิป Snapdragon 888+ ตัวท็อปรุ่นล่าสุด มีชาร์จไว 120 วัตต์ เตรียมเปิดตัว Black Shark 5 เร็วๆนี้ ใช้ชิป Snapdragon 888+ ตัวท็อปรุ่นล่าสุด มีชาร์จไว 120 วัตต์ ช่วงครึ่งแรกของปี 2021 ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเกมมิ่งอย่าง Black Shark 4 Series ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลว่าจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเกมมิ่งรุ่นต่อยอด อย่าง Black Shark 5 Series เร็วๆนี้ครับ โดยข้อมูลที่ว่านี้ถูกเผยมาจาก Digital Chat Station แหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือรายหนึ่ง ที่เผยให้ทราบว่า Black Shark รุ่นใหม่ที่มีเลขรหัสโมเดลว่า KTUS-A0 หรือ Black Shark 5 ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 888+ ตัวท็อปรุ่นล่าสุด พร้อมระบบชาร์จเร็ว 100 วัตต์ หรือ 120 วัตต์ ให้แรมมาแบบ LPDDR5 ส่วนรอมให้มาแบบ UFS 3.1 พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 4,500 มิลลิแอมป์แต่ตอนนี้ครับ ยังไม่มีข้อมูลว่า Black Shark 5 จะเปิดตัวช่วงไหน และจะมีราคาที่เท่าไหร่นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ